เฮ้ย มึงรู้รายละเอียดที่ขวัญโกงข้อสอบปะวะ
ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนี่หว่า
โหมึงแม่งไม่มีประโยชน์เลยวะ กูนึกว่ามึงจะรู้อะไรแบบ inside บ้างโถยไม่น่าเลยขวัญ เสียโปรไฟล์สาว perfect เด็กดีๆอย่างกูหมด
เฮ้ยนี่สรุปอะ พวกมึงเรียกกูมาติวเรียกกูมาเสือกเรื่องชาวบ้านวะเนี่ย กูว่าขวัญน่ะเขาคงมีปัญหาที่เราไม่รู้แน่ๆ ไม่งั้นคงไม่ทำแบบนี้แล้ววะ
ครับครับคุณพ่อพระติวต่อดีกว่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเว้ย แล้วเรื่องของมึงกับทีเป็นไงบ้างวะ เดี๋ยวนี้ไม่สนิทกันแล้วเหรอ
แล้วนี่มึงจะอยากรู้เรื่องของกูทำไมวะเนี่ย จะติวไม่ติว
เอ้ามึงไม่ตอบกูนี่หว่าคนทั้งเรียนอ่ะเขาลืมหมดแล้วมึงกลับมาชอบผู้หญิง เฮ้ย ใช่เต้ยเปล่าวะ
แล้วถ้ากูกลับไปชอบผู้หญิงอ่ะ มันจะประหลาดนักหรือไงวะ
ไม่หรอกเว้ยเราก็อยู่ในช่วงวัยนี้แหละ ลองนู่นลองนี่ลองผิดลองถูกดีจะตายไปได้ลองอะไรหลายๆอย่าง
ตลกมากอยู่ไอ้เหี้ย
เอ้า มึงเลย